วันนี้เราจะ ไปเที่ยวอยุธยากันนะคะ เราจะไปโดยการนั่งรถไฟไป ไม่ขับรถยนต์ไปจะพาเด็กๆไปนั่งรถไฟกันใช่ไหมคะ
ใช่
We go to the
เด้
Yeah, we go to the train. แต่ว่าก่อนจะไปเราจะไปทานข้าวกันก่อนค่ะ ที่ร้านข้าวมันไก่ค่ะอยู่ตรงซอยเวิร์คพอยต์นะคะ อันนี้คือร้านเลย อร่อยราคาถูก เข้ามาจอดรถได้เลยค่ะ มีที่จอดรถให้ด้วย
I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
พอเราเดินเข้ามาถึงสถานีรถไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เรามาซื้อตั๋วค่ะ อันนี้จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วค่ะ แล้วก็จะมีที่ให้นั่งรอ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ตั๋วรถไฟที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ วันนี้เรามากัน4คนนะคะ ผู้ใหญ่2คนเด็ก1คน เด็กอย่างดาริวนี่เขาจะไม่คิดค่าตั๋วค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่จะคิดในราคาคนละ9บาทค่ะ ส่วนเด็กอย่างคอมบู6ขวบเขาคิดในครึ่งราคาค่ะ ราคา5บาท รอบที่เราจะไปวันนี้คือเวลา 10:41 น.เวลาถึงประมาณ 11:27 น.ค่ะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนใช้ได้เลยค่ะ ร้อนมากเลย
สถานีรังสิต รถจอดเทียบชานชาลาที่1
อันนี้คือหน้าตารถไฟที่นี่นะคะ
รถชานเมืองขบวน 304 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีลพบุรีไปทางสถานีกรุงเทพ
สถานีนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าสถานีดอนเมืองหรือว่าสถานีอื่นนะคะ เพราะว่า มันกำลังก่อสร้างด้วยค่ะแล้วก็คนคงขึ้นน้อยด้วยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของนัดกับลูกๆเหมือนกันนะคะ
รถที่จากสถานีรังสิตรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมือง
ในการมาเที่ยวโดยการขึ้นรถไฟไปเที่ยวค่ะ ที่นี่จะมีนี่ด้วยค่ะ หน่วยบริการตำรวจรถไฟสถานีรังสิตนะคะ แล้วก็เดินมาอีกนิดหน่อยค่ะ จะมีร้านขายของชำ นี่มีเยอะมากเลย ของกินของเล่น
บ้า
มาที่นี่ลูกจะค่อนข้าง happy ค่ะ เพราะว่าของกินของเล่นคือเยอะม คอมโบได้หรือยังครับ
ทางเลย
คอมโบจะเอาไหนครับระวังรถไฟนะห้ามดอกไปใกล้ตรงนู้น ใครที่มากับเด็กนะคะต้องระวังเด็กเล็กๆหน่อยนะคะเพราะว่ารถไฟที่นี่มันไม่มีอะไรกั้นค่ะไม่มีไหลทางเลย แล้วทางเดินก็ค่อนข้างแคบค่ะ ค่อนข้างอันตรายนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราข้ามฝั่งนะคะมานั่งรอฝั่งตรงข้ามค่ะ ส่วนเวลาเราจะขึ้นรถไฟนั้นเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะสำหรับสถานีนี้ว่าเราจะขึ้นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาค่ะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างรถไฟฟ้าใหม่กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ เราก็ต้องคอยฟังว่าเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งว่าเราจะขึ้นรถฝั่งไหนนะคะเรากำลังนั่งรอรถไฟนะคะ
Today we're going to Ayutthaya. We're going to take the train to the Ayutthaya. Mommy,
ครับ
Mommy,
ครับ
hey, what can you rather? Good.
ตดเหรอ Today where we gonna go?
Go. Yeah.
ตอนนี้นายสถานีประกาศแล้วนะคะว่าเราขึ้น รถไฟฝั่งนี้คนที่นั่งรออยู่ฝั่งนู้นเขาก็จะข้ามมารอฝั่งนี้กันค่ะ
Today we're going to Ayutthaya. We're going to the train. We're using the train to go, not using the car. Look at that, it have a trail.
Okay, now we are at Ayutthaya.
It is Ayutthaya.
สถานีที่นี่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็สะอาดสะอ้านน่าดูเลย ตรงนี้เป็นร้าน coffee นะคะ ตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟที่อยุธยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูค่ะว่า วันนี้เราจะเที่ยวยังไงดี เราจะนั่งตุกๆ หรือว่าเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์กันนะคะ พอเราออกจากสถานีนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ท่าข้ามเรือค่ะ ข้ามถนนกันนิดหน่อย ที่นี่จะมีคนนะคะ ที่เขาคอยยืนเอาโบรชัวร์หรือว่าเอา map ให้เราดูค่ะ
ได้นะคะ
ค่ะ มีร้านส้มตำด้วยค่ะ เราข้ามถนนมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าข้ามเรือค่ะ
ได้นะคะวัดจะอยู่ห่างกันนะ
ตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยค่ะ ราคา200 บาท เราจะนั่งเรือข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ ไปกันค่ะ อันนี้คือท่าเรือค่ะ เขาจะมีจุดให้ซื้อตั๋วตรงนี้ ราคาคนละ5 บาท เด็กเล็กเขาจะไม่คิดเงินนะคะ เรือมาแล้วค่ะ ไปกันค่ะ เรือที่เราจะใช้ข้ามไปฝั่งดูนะคะ
Oh, are you going there?
ถึงท่าแล้วค่ะ เราใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นค่ะ เพราะว่าท่ามันไม่ได้ไกลกันมากค่ะ พอเราขึ้นจากท่านะคะ เราก็จะเจอร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ค่ะ วันนี้เราตกลงกันว่าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะ ราคา 200 บาท มีทั้งมอเตอร์ไซค์ มีทั้งจักรยานค่ะ
For your safety, you have to put on this helmet and don't forget to put this on. It makes our helmets tight.
ตอนนี้เรามาพักค่ะให้หายเหนื่อยนะคะ โดยการมากินก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขากันค่ะ คือฝั่งที่นั่งห้อยขาได้คนจะค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยต้องขึ้นมานั่งชั้น2 เราจะได้ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงค่ะ อากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนเลยค่ะ ก็เลยต้องพาเด็กๆมาพักให้หายร้อนกันก่อน ที่นี่ต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็กโต 15 บาทค่ะ เด็กเล็กไม่เสียตังค์ วันนี้เราเสียค่าเข้าแค่ 100 บาทค่ะ ข้างในนี้ดีมากเลยค่ะ เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็ค่อนข้างสะอาดมากเลยค่ะ คนก็ไม่พลุกพล่านเกินไป เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พี่พิพิธภัณฑ์ไม่มีใครเลยสักคนเดียวค่ะ นอกจากพวกเรา4คนพ่อแม่ลูก ไม่มีเลยสักคนเดียว เพราะว่าเมื่อกี้เราเจอ นักเรียนมาทัศนศึกษาค่ะ ตอนนี้เด็กนักเรียนเขากลับไปหมดแล้ว ก็จะเหลือแค่เรา4คน ลูกก็ วิ่งเล่นกันสนุกสนานค่ะ เพราะว่าอากาศในนี้เขาเปิดแอร์นะคะ อากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็สะอาดค่ะ เงียบสงบสำหรับใครที่อยากจะมาพักเอาแรงหรือว่า จะมาพักให้หายร้อนอ่ะก็โอเคนะ ถ้ามากับเด็กเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือยานพาหนะคู่ใจของเราในวันนี้ค่ะ ทุกคนต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ บ้านป้อมเพชรค่ะ คนค่อนข้างเยอะเลยค่ะที่นี่ มาเร็ว
In the boat.
รางที่3นะครับขบวนรถเรือบนที่112นะครับจากปลายทางกรุงเทพ